คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับผมพูดถึงละครเรื่องหัวใจศิลากันอีกแล้ว ต้องเป็นคลิป spoil กันต่อให้จบเลยนะฮะวันนี้เนี่ยจะเป็นการ spoil ใน EP ที่ 17 แล้วนะครับเป็น EP สุดท้ายแล้วเป็น EP ในตอนอวสานนั่นเองนะครับผมเราไม่รู้ว่าของปัจจุบันเนี่ยมันจะจบใน EP นี้ไหมนะครับผมแต่ถ้ามันแบบว่าถ้าเราแบบอิงกับเวอร์ชั่นเก่าเหมือนที่ผมทำคลิปพูดคุยกันเนี่ยก็จะจบใน EP ที่ 17 ครับผมโอเคแล้วก็พูดคุยกันเฉยๆนะครับผมถ้าใครไม่ชอบการ spoil เนี่ยก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงใน EP นี้กันดีกว่านะครับผมเป็น EP ที่เป็นถึงตอนอวสานแล้วนะครับหลังจากตอนที่แล้วนะครับผมใน EP ในคลิปที่แล้วเนี่ยศิลาและมินตรานะครับผมก็ถูกคุณนายสีดานะครับผมจับตัวไปนะครับศิลาเนี่ยถูกบังคับนะครับผมให้โอนทุกอย่างที่เป็นของตัวเองแล้วก็รวมทั้งบ้านที่ได้จากคุณนายสีดาไปด้วยนะครับให้มาเป็นสมบัติของคุณนายสีดาแล้วก็ลูกชายนะครับโดยที่เขาเนี่ยขู่ศิลาว่าถ้าไม่ทำทุกอย่างเนี่ยที่เขาต้องการเนี่ยไม่โอนทุกอย่างให้เขาเนี่ยเขาจะทำร้ายมินตรานะครับศิลาก็เลยโทรบอกรัศมีนะครับผมให้เตรียมเอกสารเอาไว้รัศมีเนี่ยก็ไปบอกแววนะครับผมแต่ว่าแววเนี่ยเขาไม่เชื่อนะครับมีความที่แบบว่าทำไมศิลาต้องทำแบบนี้มีความสงสัยกันนะครับส่วนศิลากับมินตราเนี่ยก็ถูกจับไว้ด้วยกันนะครับผมแล้วมินตราเนี่ยก็เลยสารภาพว่าลูกในท้องเนี่ยเป็นลูกของศิลานะครับศิลาก็เลยบอกว่าต่อไปเนี่ยพี่ต่อเนี่ยจะไม่หายไปไหนอีกแล้วนะครับผมและตอนที่แล้วเนี่ยมันก็จบประมาณนี้นะครับผมเหตุการณ์ต่อจากนั้นนะครับผมใน EP นี้นะครับหลังจากที่แววนะครับผมไม่เชื่อว่าแบบศิลาเนี่ยถูกบังคับให้ทำหรือเปล่านะครับผมก็เลยให้รัศมีนะครับผมกับแหวนเนี่ยไปหามิ่งขวัญที่บ้านนะครับผมทั้งคู่ไปหามิ่งขวัญที่บ้านครับแล้วก็จับตัวมิ่งขวัญครับผมขู่ว่าถ้าไม่บอกเนี่ยคือเขาจะแบบว่าจะตัดผมมิ่งขวัญทำให้แบบว่าไม่สวยนะครับผมก็เลยแบบว่ามิ่งขวัญก็เลยยอมบอกว่าศิลากับมินตราเนี่ยถูกจับไว้ที่ไหนนะครับส่วนฝ่ายศิลากับมินตราเนี่ยเขาก็ช่วยกันนะครับผมจนหนีออกมาจากบ้านนะครับที่ถูกจับตัวเอาไว้ได้สาวิตกับลูกน้องนะครับผมก็พยายามออกมาตามจับกลับไปนะครับส่วนฝ่ายของแหวนแล้วก็รัศมีนะครับผมก็ตามตำรวจนะครับผมมาจนถึงบ้านหลังนี้นะครับแต่มาเนี่ยก็ไม่เจอศิลากับมินตราแล้วเพราะว่าหนีออกไปก่อนนะครับผมก็เลยพากันออกตามหานะครับศิลากับมินตราเนี่ยก็หลบไปได้แล้วก็แอบอยู่นะครับทีนี้รัศมีเนี่ยก็มาเจอศิลาพอดีนะครับผมก็เลยแบบจะพาศิลาหนีไปด้วยกันแต่ทีนี้สาวิตเนี่ยเข้ามาเจอก่อนก็เลยจับตัวรัศมีเป็นตัวประกันไว้นะครับแล้วก็เหมือนมีการต่อสู้กันระหว่างลูกน้องของสาวิตนะครับผมกับศิลานะครับผมก็สู้กันไปสู้กันมานะครับผมรัศมีเนี่ยก็หนี ออกมาจากสาวิตได้นะครับศิลาเนี่ยก็แย่งปืนมาจากลูกน้องของสาวิตได้นะครับและในขณะที่สาวิตเนี่ยกำลังจะยิงศิลานะครับผมรัศมีเนี่ยก็เข้ามาขวางกระสุนไว้นะครับทำให้เธอเนี่ยถูกยิงเข้าไปจังๆนะครับแล้วสาวิตเนี่ยก็จับมินตราไปนะครับศิลาเนี่ยก็พารัศมีเนี่ยจะไปรักษาทีนี้เนี่ยรัศมีก็ไม่ไหวแล้วนะครับรัศมีเนี่ยถ้าใครสังเกตจริงๆตัวละครเนี้ยอาจจะดูแบบว่าเอ้ยเหมือนอ่อยศิลาหน่อยแต่จริงๆแล้วเขามีความจงรักภักดีกับศิลานะเขามีความรักที่เป็นทั้งแบบมีความรักที่แบบก็คืออยากลึกซึ้งอ่ะแล้วก็มีความรักที่เป็นทั้งเพื่อนให้กับศิลานะครับผมคือเป็นผู้หวังดีกับศิลานั่นเองนะครับรัศมีก็เลยพูดประมาณก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะตายนะครับผมก็บอกศิลาว่าถ้ารัศมีอ่ะเคยขอสิบอกว่าถ้าหมีทำสำเร็จอ่ะหมีอยากได้รางวัลของสิก็คือการหอมแก้มรัศมีนั่นเองนะครับแต่ว่าหมีทำไม่สำเร็จแล้วหมีคงไม่ได้รางวัลแล้วแหละทีนี้ศิลาเขาก็หอมแก้มนะครับผมหอมแก้มรัศมีในขณะที่แบบเลือดกำลังอาบท้องเธออยู่อ่ะศิลาก็เลยหอมแก้มรัศมีนะครับแล้วรัศมีก็ตายหมดลมหายใจตอนนั้นเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมตำรวจนะครับผมแล้วก็แหวนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาเจอพอดีนะครับผมแล้วรถพยาบาลเนี่ยก็มานะครับแล้วก็แบบตำรวจเนี่ยก็เข้ามากันเต็มเลยมีลูกน้องของสาวิตเนี่ยที่ยังไม่ตายนะครับผมมีแบบว่าที่โดนยิงแต่ยังไม่ตายนะครับแล้วตำรวจเนี่ยก็ได้เบาะแสนะครับผมว่ามีรถแท็กซี่นะครับผมถูกปล้นไปแล้วก็คนขับแท็กซี่เนี่ยก็ถูกทำร้ายนะครับตำรวจเนี่ยก็เลยไปดูสถานการณ์นะครับผมรวมทั้งธันวาด้วยธันวาก็บอกให้ศิลาเนี่ยอยู่ในจุดเกิดเหตุนี่แหละเผื่อมีอะไรเนี่ยจะได้แยกกันช่วยจะได้ไม่ต้องติดต่อกันลำบากนะครับในขณะที่ศิลาเนี่ยเขารออยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยู่เฉยครับเขาก็ไปขโมยปืนตำรวจมาแล้วก็ไปจี้ลูกน้องนะครับผมลูกน้องของสาวิตเนี่ยที่เขายังไม่ตายเนี่ยแล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่บอกเนี่ยจะยิงให้บอกมาว่าสาวิตเนี่ยพามินตราไปซ่อนไว้ที่ไหนนะครับผมจนศิลาเนี่ยตามไปได้นะครับแต่ศิลาเนี่ยตามไปคนเดียวเลยนะครับผมตามไปก่อนคนเดียวแล้วก็ไปเจอสาวิตนะครับกำลังจะพามินตราครับหนีขึ้นเรือไปนะครับแต่ว่าศิลาเนี่ยเข้ามาขวางไว้ได้ก่อนนะครับทั้งสาวิตแล้วก็ศิลาเนี่ยก็เลยยิงต่อสู้กันครับศิลาเนี่ยก็ยิงสาวิตนะครับผมจนล้มสลบไปแต่เขายังไม่ตายนะครับและขณะนั้นนะครับผมคุณนายสีดาเนี่ยก็เข้ามาพอดีนะครับแล้วก็พยายามที่จะฆ่าศิลาเพราะว่าศิลาเนี่ยยิงลูกชายคิดว่าลูกชายของตัวเองตายแต่ว่าสาวิตนะครับผมไม่ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงศิลาตกน้ำไปนะครับผมแล้วก็จับมินตราเป็นตัวประกันนะครับหลังจากนั้นนะครับตำรวจเนี่ยก็เข้ามากันเต็มเลยนะครับผมสาวิตเนี่ยก็บอกว่าถ้าใครเข้ามาเนี่ยเขาจะยิงมินตรานะครับแต่ตอนนี้มินตราเนี่ยปวดท้องมากเลยครับเพราะว่าคือตอนที่ต่อสู้กันนะครับผมมินตราเนี่ยล้มลงไปนะครับล้มลงไปแล้วท้องเนี่ยกระแทกกับขอบสะพานครับทำให้เธอเนี่ยเจ็บท้องมากในตอนนี้นะครับผมในขณะที่ตำรวจเนี่ยกำลังเกลี้ยกล่อมสาวิตอยู่ให้วางปืนนะครับศิลาเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับผมแล้วก็ดึงสาวิตเนี่ยลงไปในน้ำนะครับคุณนายสีดานะครับผมก็พยายามยิงศิลานะครับผมแล้วศิลาเนี่ยก็โดนยิงกลางหลังแล้วก็จมน้ำไปนะครับส่วนสาวิตเนี่ยก็โดนกระสุนนะครับผมจากตำรวจยิงกาดลงไปด้วยแล้วก็คุณนายสีดาเนี่ยก็ถูกตำรวจยิงที่ขานะครับหลังจากนั้นนะครับผมตำรวจก็เข้าจับกุมคุณนายสีดานะครับแล้วก็งมจนเจอสาวิตนะครับแต่ว่าไม่เจอศิลานะครับผมสาวิตก็ขึ้นมาจากน้ำแต่ว่าเขายังไม่เสียชีวิตนะครับ
ค่ะก็ อยากจะฝากละครเรื่องหัวใจศิลานะคะ กับแฟนๆช่องวันทุกคนด้วยนะคะ ก็เรื่องนี้พวกเราทุกคนก็ตั้งใจเป็นอย่างดีนะคะ ก็หวังว่าจะติดตามรับชมกันนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
หลังจากนั้นนะครับผมมินตราก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วคุณหมอก็บอกว่ามินตราเนี่ยได้เสียลูกไปแล้วนะครับแต่คุณแม่เนี่ยปลอดภัยแล้วฝ่ายของแม่ของมิ่งขวัญนะครับผมแล้วก็ตัวของมิ่งขวัญเองเนี่ยเมื่อรู้ว่าคุณนายสีดาเนี่ยถูกจับนะครับเขาก็พยายามที่จะหนีออกนอกประเทศเพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับขณะที่เขากำลังนั่งแท็กซี่เนี่ยกำลังจะไปสนามบินนะครับผมก็มีตำรวจเนี่ยเปิดหวอนะครับแล้วก็ขวางหน้ารถไว้แล้วก็มาจับตัวทั้งคู่นะครับผมไปโรงพักนั่นเองนะครับพอไปถึงที่โรงพักเนี่ยเขาก็ตะโกนแหกปากโวยวายว่าเขาเนี่ยมาจับเขาได้ยังไงเขาเป็นผู้ดีนะไม่รู้หรอว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวสั่งย้ายให้หมดเลยในขณะที่เขาโวยวายอยู่ก็มีผู้หญิงที่แบบว่าถูกจับกุมอยู่ในคุกด้วยเนี่ยก็แบบว่าบอกว่าเฮ้ยเสียงดังอะไรนึกแล้วทีนี้เขาก็ไปด่าผู้หญิงพวกนี้นะครับว่าแบบเป็นคนชั้นต่ำพวกแกเนี่ยเป็นคนขี้คุกทีนี้พวกเขาเนี่ยก็เลยลุมตีลุมกระทืบนะครับผมทั้งมิ่งขวัญแล้วก็คุณแม่ก็คือกองนะครับผมในคุกเลยนะครับส่วนฝ่ายของคุณนายสีดานะครับผมกับสาวิตนะครับที่ถูกจับไปนะครับก็กำลังถูกให้มาทำแผนการดำเนินคดีนะครับผมให้มาทำแผนคำรับสารภาพนะครับโดยที่ให้มาที่เกิดเหตุนะครับผมแล้วก็ทำให้ดูว่า ยิงคนยังไงฆ่าคนยังไงทำแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคนมามุงดูเต็มเลยฝ่ายแหวนแล้วก็แววนะครับเขาต้องการที่จะมาแก้แค้นนะครับผมแก้แค้นคุณนายสีดาเพราะว่าเขาคิดว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนฆ่าศิลาตายนะครับเขาก็เลยขนเปลือกทุเรียนนะครับผมมาเต็มตะกร้าเลยแล้วก็แจกคนที่มาดูเนี่ยให้ช่วยกันแบบว่าเอาเข้าไปตีนะครับผมเข้าไปตบหน้าทั้งสาวิตแล้วก็คุณนายสีดาเนี่ยจนเลือดเต็มตัวเลยนะครับแล้วคุณนายเนี่ยก็มาทำฉันยังไงพวกแกมันคนชั้นต่ำยิ่งพูดแบบนี้ก็ยิ่งโดนลุมถึงกันไปใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดจบของคุณนายสีดาแต่ก็ไม่ถึงตายหรอกนะครับผมก็แค่แบบถูกทำร้ายร่างกายนะครับตำรวจก็กันออกไปนะครับส่วนฝ่ายของมินตรานะครับผมเขาก็เสียทั้งลูกแล้วก็เสียทั้งศิลาไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยเขาแบบคิดถึงมากเขาก็มานั่งที่บ้านหลังเล็กนะครับผมมาที่เรือนหลังเล็กเนี่ยที่เคยอยู่กับที่เคยแบบเจอกับศิลานะครับเขาก็มานั่งคิดถึงศิลาอยู่ที่นี่นะครับจนเนี่ยเขาได้ยินเสียงเป่า mouth organ นะครับผมเพลงหัวใจของเธอเนี่ยเป็นเสียงเป่า mouth organ เป็นเสียง mouth organ ของศิลาเนี่ยเขาก็พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่ออยู่ไหนแล้วทีนี้ศิลาเนี่ยก็โผล่มาครับแล้วเขาก็กอดกันทั้งคู่ก็กอดกันนะครับผมแล้วมินตราเนี่ยก็ถามศิลาว่านี่พี่ต่อยังไม่ตายใช่ไหมศิลาก็เลยบอกว่าคนที่ตายไปแล้วอ่ะคือศิลาแต่คนที่จะอยู่กับมินตราตลอดไปก็คือพี่ต่อแล้วทั้งคู่ก็กอดกันแล้วก็จบบริบูรณ์ happy ending นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมของหัวใจศิลาใน EP ที่ 17 แล้วก็ เป็น EP สุดท้ายนะครับผมในตอนจบนั่นเองเป็นตอนจบของเรานะครับซึ่งไม่รู้ว่าณปัจจุบันน่ะเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมจะจบแบบนี้หรือเปล่านะครับผมเราก็ต้องมาลุ้นกันนะแต่ว่าในเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเป็นไปตามนี้ก็ได้นะครับผมหรือไม่อาจจะแบบเปลี่ยนจุดจบของนักแสดงแต่ละคนให้เป็นไปตามไหนเนี่ยเราก็อาจเขาอาจจะเปลี่ยนได้นะอาจจะแบบว่าตอนจบของคุณนายสีดากับสาวิตเนี่ยอาจจะไม่ถูกทำแบบนี้ก็ได้อาจจะแบบถูกทำแบบอื่นหรืออะไรก็แล้วก็ว่าไปนะครับผมหรืออาจจะโดนอะไรมากกว่านี้หรือจะ soft กว่านี้อะไรก็ว่าไปนะครับอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้คือมันไม่เขาทำไม่เหมือนเป๊ะอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาถึงตอนอวสานแล้วนะถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องหัวใจศิลากันต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการวิเคราะห์จากตัวอย่างในแต่ละตัวอย่างของแต่ละ EP ละว่าตัวอย่างเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างแล้วก็มันควรจะดำเนินเรื่องไปประมาณไหนจากเวอร์ชันเก่าอะไรเนี่ยอาจจะมาทำคลิปพูดคุยกันได้ครับผมแต่ว่าวันนี้ก็จะสิ้นสุดการ spoil EP เดี่ยวๆไว้เท่านี้ก่อนละกันแล้วก็ถ้า on air ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีอะไรมาพูดคุยเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปพูดคุยกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่รับชมมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมตั้งแต่ที่แบบว่ามีหัวใจศิลามาราธอนนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมคือเรามาทำคลิปหัวใจศิลาเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยกระแสดีคนในโซเชียลเนี่ยดูเยอะเหมือนกันถึงเรตติ้งเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะ on วันเดียวกับละครของช่องอื่นที่แบบว่ามีฐานคนดูเยอะอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่สำหรับตัวผมเนี่ยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับขอบคุณมากแล้วกันเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยมาในที่นี้แล้วกันครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก